เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้นะครับ
พี่จะพาแม่ไปหาหมอให้เปลืองเงินทำไม ก็บอกแล้วให้เอายาไปทา เดี๋ยว2-3 วันก็ดีขึ้น ไปหาหมอ ก็ได้แต่ยาแก้ปวดโง่
นี่แม่จะปกป้องให้ท้ายน้องไปถึงเมื่อไหร่ครับ ผมเองก็เป็นลูกแม่เหมือนกันนะครับ ผมทำอะไรก็ขัดหูขัดตาแม่ไปหมด แล้วแม่เคยรู้ไหม ว่าลูกรักคนนี้ของแม่ มันไปก่อเรื่องอะไรไว้บ้าง
นี่พ่อ มันก็จะ3 ปีแล้ว ที่หลงลูกชายคนโตของเราเรียนจบออกมา แต่ว่าวันๆมันได้แต่ขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหาร ไม่รู้จักไปหาการหางานดีๆทำบ้างเลย
ทุกวันนี้ หลงมันก็ไม่ได้มาขอเงินแม่ใช้นี่ ทำไมแม่ต้องบ่นด้วย
ก็ดูมันสิ เงินเก็บก็ไม่มี รถดีๆก็ไม่มีขับ เสื้อผ้าก็ใส่แต่ตัวเดิมๆ อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว ไม่รู้จะหาเมียได้อย่างคนอื่นเขาหรือเปล่า พูดแล้วอารมณ์เสีย
ถ้าพูดแล้วอารมณ์เสียแม่ก็ไม่ต้องพูดสิ
นี่พ่อ นี่มันต้องอย่างลูกชายคนนี้
ฮัลโหลครับแม่
ฮัลโหลจ้าลูก มีอะไรหรือเปล่าโทรมาหาแม่ตั้งแต่เช้าเลย
พอดีผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาแม่หน่อยครับ
ปรึกษางั้นเหรอ มีอะไรลืมปรึกษาแม่ก็ว่ามา มีเรื่องอะไรก็พูดมาลูก
พอดี ผมจะลงทุนเปิดบริษัทบิวอินกับเพื่อนนะแม่ ธุรกิจนี้มันได้กำไรดีมากเลยนะครับ
แล้วยังไงอะลูก
คือ มันยังขาดเงินลงทุนอีก200,000นะครับ
200,000ลูกคิดดีแล้วเหรอลูก
คิดดีแล้วแม่ เพื่อนผมมันบอกว่าไม่เกิน6 เดือนคืนทุน แม่มีให้ผมยืมหรือเปล่า
ถ้าลูกจะเอาแม่ก็มี แต่ว่าเงินแม่อยู่ในบัตร ATM นะ
โอเคครับแม่ เดี๋ยวผมรีบไปเอาเลย
ฮัลโหลลูก ลูกเดีย ลูกเดีย
เฮ้ย เดี๋ยวกูมา
ที่ลูกชายคนโตทำไมไม่ด่ากลับไปบ้างล่ะ
นี่พ่อ
พ่อครับ แม่ครับ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ เย็นนี้ไม่ต้องรอผมกลับมากินข้าวด้วยนะครับ ผมน่าจะวิ่งถึงดึกเลยครับ
กลับมากินข้าวเย็นก่อน ค่อยๆกลับออกไปวิ่งต่อก็ได้ลูก
หากินข้างนอกอ่ะดีแล้ว จะได้ไม่เสียเวลาส่งของ จะได้รับออเดอร์เยอะๆ จะได้มีเงินซื้อบ้านซื้อรถอย่างกับคนอื่นเขาบ้าง
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขับรถดีๆนะลูก
ครับพ่อ
รับออเดอร์ให้มันเยอะๆนะ
ครับ
แม่นี่ก็
ทำไม ทำไม นึกว่าจะแน่ อุ๊ย ไปเตรียมบัตรให้ลูกเดียดีกว่า
แม่ แม่
เบาๆหน่อย เดี๋ยวพ่อแกก็ไม่ได้ยินหรอก ในบัตรนี้มีเงินอยู่300,000 บาท กดเงินเสร็จแล้ว เอาบัตรมาคืนแม่ด้วยนะ
ได้ครับแม่
ขับรถดีๆนะลูก
อ้าวพี่หลงกลับมาเหรอ
เออ พอดีว่ากูซื้อ
ไปแล้วพี่ผมรีบ
พ่อครับ แม่ครับ ผมซื้อผลไม้มาให้นะครับ ผมวางบนโต๊ะนะครับ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เป็นไรแม่
แม่ แม่ครับ แม่ เจ็บตรงไหนไหมครับแม่
ก็ไอ้รองเท้าบ้านี่สิ โอ๊ย
ผมเคยบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าให้ใส่ที่ผมซื้อมาใหม่ แม่ก็ไม่ยอมใส่
แล้วพี่ยืนบ่นอีกนานไหม พี่ก็พาแม่ไปนั่งดิ
ไปครับแม่ ไปนั่งข้างใน
โอ๊ย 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 โอ๊ย
เจ็บตรงไหนบ้างแม่
แม่ครับ ผมว่าเดี๋ยวผมส่งแม่ไปโรงพยาบาลนะ
ไม่ต้องหรอก จะพาไปหาหมอให้เสียเงินทำไม เดี๋ยวผมไปเอายานวดมาให้
แม่ ผมว่าแม่ควรจะไปโรงพยาบาลนะ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
อ่ะพี่ เอายานี่ไปนวดให้แม่ก่อน เดี๋ยวสัก2-3 วันก็ดีขึ้นเอง พ่อ แม่ เดี๋ยวผมจะออกไปร้านกาแฟหน้าปากซอยนะ ไปหาเพื่อน
วันหยุดทั้งทีทำไมไม่ช่วยแม่ทำความสะอาดบ้าง
จะไปก็ไปเถอะลูก ไว้วันหลังค่อยทำก็ได้
ครับ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
เพราะว่าพาแม่ไปหาหมอเถอะหลง
ครับพ่อ ไปเลยครับแม่ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้นะครับ
พี่จะพาแม่ไปหาหมอให้เปลืองเงินทำไม ก็บอกแล้วให้เอายาไปทา เดี๋ยว2-3 วันก็ดีขึ้น ไปหาหมอ ก็ได้แต่ยาแก้ปวดโง่
ไอเดีย ถ้ามึงไม่คิดที่จะช่วย มึงก็เงียบๆไป
หลง ทำไมไปพูดกับน้องแบบนั้น
นี่แม่จะปกป้องให้ท้ายน้องไปถึงเมื่อไหร่ครับ ผมเองก็เป็นลูกแม่เหมือนกันนะครับ ผมทำอะไรก็ขัดหูขัดตาแม่ไปหมด แล้วแม่เคยรู้ไหม ว่าไอ้ลูกรักคนนี้ของแม่ มันไปก่อเรื่องอะไรไว้บ้าง เดือนที่แล้วที่มันมาบอกแม่ว่ามันจะเอาเงินไปลงทุน แล้วแม่รู้ไหม มันไปลงทุนกับอะไร กาแฟครับ 45 ครับ
กูบอกพวกมึงแล้วว่ากูหาเงินมาได้
มึงนี่มันสุดยอดเลยว่ะ
แล้วมึงเอาเงินมาจากไหนวะ
กูก็ไปเอาที่แม่กูไง พวกมึงไม่ต้องพูดมาก มึงรีบเข้าเว็บเลย เดี๋ยวกูเติมเงินเข้าไปให้ รอบนี้กูเอาคืนให้หมด
นี่เลยเพื่อนโอนเข้าบัญชีนี้เลยมึง
คุณคะ
ขอบคุณครับ
กูโอนเรียบร้อยแล้วเพื่อน เดี๋ยวมึงแทงเบอร์นี้เลย จัดไป
ทำไมมึงต้องทำตัวแบบนี้ด้วยวะ เงินทั้งหมดที่แม่ให้มัน มันเอาไปเล่นการพนันออนไลน์จนหมด
ฮัลโหลว่าไงวะนัท
เมื่อไหร่มึงจะโอนเงินคืนกูวะ
กูยังไม่มี ถ้ากูมีกูก็คืนมึงนะดิ แค่นี้นะ ทวงอะไรนักหนาวะ
ถ้ามันทำตัวดีเหมือนที่แม่รักมันก็ดีสิครับ ผมเองก็ไม่ได้น้อยใจอะไรหรอกนะครับแม่ ที่ผมไม่ไปหางานประจำทำ ก็เพราะว่า ผมจะได้มีเวลาดูแลพ่อกับแม่ไงครับ เพราะผมรู้ดี ว่าไอ้น้องคนเนี้ย ต่อให้มันอยู่บ้านเฉยๆ มันก็ช่วยอะไรพ่อกับแม่ไม่ได้ ไอเดีย ส่วนเงินที่มึงค้างเพื่อนมึงอ่ะ กูใช้ให้หมดแล้วนะ
ขอบคุณมากนะพี่ที่ช่วยเอาเงินมาคืน
ผมไม่ได้ต้องการให้พ่อกับแม่รักผมเหมือนน้อง แต่ผมแค่อยากให้แม่ใช้เหตุผลบ้าง ไม่ใช่หลับหูหลับตาตามใจน้องแบบนั้น
แม่ขอโทษนะลูก ผิดที่แม่เอง
พี่ ผมขอโทษนะครับพี่ ต่อไป ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
มึงไม่ต้องมาขอโทษกูหรอก คนที่มึงควรขอโทษ คือพ่อกับแม่
พ่อครับ ผมขอโทษนะครับพ่อ แม่ครับ ผมขอโทษนะครับแม่ ต่อไป ผมจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้ว